นไหม
อ๋อ
พี่บอกว่าเออเดี๋ยวดูก่อนแล้วไปบอกว่าผมติดผม
เออแล้วเธอชวนฉันมาใหม่อะ แล้วเธอเธอมาเธอบอกให้ฉันมาใหม่อะ
ก็ให้มาด้วยไง
มา ก็เผื่อเธอจะไปไปฟังแผ่นเสียงเหรอ
ไม่ไป เป็น
คือใจไม่อยากไปอยู่แล้วใช่ไหม
จะไม่อยากไป
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่อยากไปไปเดี๋ยวอดกูอดใจไม่ได้ยังยังไม่อยากไม่อยากนั่น ไม่อยากไม่ <laughs> ยังไม่อยากไป จะบอกไว้กับหลังก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
เดี๋ยวก็เลยงง
นี่ก็คุย เนี่ยบอกก็ทำให้ให้ทางคุณก็ทำ pre หลอดใหม่อยู่ บอกว่า pre phono หลอดใหม่แล้วเป็นยังไง ผมบอกว่า ก็ยังไม่เสร็จเลยอีนานเพราะเขายังไม่ว่างทำแต่แต่ผมผมขอ option เขาเพิ่มบอกขอ option อะไรเขาเพิ่มไป เขาบอกว่าที่ขอเพิ่มไปเพราะว่า ไอ เสียง
ยังไม่ work
เสียงมันเสียงเบสมันไม่ดี
อื
pre หลอดของเขาเสียงเบสมันไม่ดี
ม
คือเสียงหวานนะหวาน แล้วก็กลางแหลมดีไง ของเขาของเขาใช้หลอดทั้งหมดเนี่ย amp ก็หลอดใช่ไหม
อืม
preamp ก็เป็น preamp หลอด
อืม
นั่นนั่นเอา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 
มันทำอะไรเนี่ย มันทำอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้สุดยอด เออปล่อยให้มันไป รถโรงแรมเหรอ
แล้วโรงแรม
โรงแรมไหนวะเนี่ยน่าติดติดตรงนี้หนึ่งเดี๋ยวโทรไปด่า
นี่ทะเบียนเดี๋ยวเดี๋ยวไปโพสในเน็ต รถ
สอง
เมมมีอยู่แล้วนี่ เปิดได้เนี่ยนี่ครับก็จอดติดไฟแดงกันอยู่เนี่ยมาเลนซ้ายมาแทรกแล้วก็เข้าเลยเป็นยังไงครับนี่ครับคือความมักง่ายของ
อบรมพนักงานหน่อยไม่รู้ทะเบียนรถโรงแรมไหน
เออ
มันก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละโรงแรมไหน
เออ
แต่เราไม่รู้โรงแรมไหนมาไม่ได้ติด
อืม
เออ คิดได้ไงวะ
อืม
เออเนอะ
ใช่
ดีใจเย็น
<laughs>
ไม่บางทีเราไม่นั่นเราก็ไม่ต้องเครียดไงเราก็ปล่อยปล่อยไป
เราไม่เครียดไงเราก็ไม่เครียดเอามาไปไปไม่เป็นไรเออ
ใช่ไป คนมันอยากจะชั่วก็ชั่วไป
อะไรอะ
อ๋อ
เรื่องออนเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องนกไงบอกคนวาสนาดีไม่ทำงานก็มีกินมีใช้
พี่พี่ก็พี่ก็ เออมีวาสนาผัวเลี้ยงผัวเลี้ยง <laughs> ได้ยินท่านไม่พูดพี่พูดผัวเลี้ยง
คนเรามันวาสนาดี
<laughs> แม่เอ๋ลูกแม่แท้ๆยัง เหนื่อยลูกทางแค่กันเลย
อะไรนะ
เออไม่พูดแล้วเราเอ๋ลูกแม่แท้เลือดตาแทบกระเด็นนะฮะทำงานหาเงินนะ
ใช่ แต่โอ้แม่งสุดยอดนะมาเอาทีห้าแสนนะแม่เมื่อไรจะให้ไม่ไม่ไปเบิกเลยเบิกกูแบบ
โอ้ย
แม่ยอมได้ไงวะแม่งมันไม่ด่าเขาฉันได้ด่าตายชักเลย มี มียั่วย้ออย่างนี้ไปไปเบิกเลยเหรอ ตาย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  ถือว่าเขาอะรู้ดีอยู่ไม่งั้นเขาจะมาต่อด้วยเหรอ
ใช่รู้ดี
รู้แม่งไปหมด มาคุยไง
อืม นี่ถงลี่
เดี๋ยวแกก็ไปเที่ยวอ่ะไม่ใช่ไม่ได้
ไปเออ
ไปกับโอ้แหละ
แต่แกไปก็ดีอย่างที่อะอยากให้แกไปเที่ยวไปอะไรแหละ
ไม่ใช่แกไปเที่ยวแกไม่ได้ไป
อ๋อ เออ แกก็ไปแบบไปนั่นเนาะ
ไปก็ไป พี่
ไปอยู่บ้านเฉยๆไปอยู่แล้วมันไปหน้าหนาวทุกที
ไม่ไปอย่างไปเมืองนอกอ่ะคนเราเดินไม่ไหวอ่ะหน้าหนาวอ่ะมันก็อยู่บนรถมันไม่ได้เที่ยวไง
อืม ใช่
คือกำลังไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ไม่ได้เที่ยวอยู่แล้วแล้วมึงกูไปเสียตังค์อ่ะไม่แกไม่อยากไปหรอก
อื ม
แต่ถ้าพี่ชวนดิ ไป เชื่อไหม อ่าแบบแม่ไปเที่ยวเมืองนอกกันอ่ะพี่ชวนแม่แม่คำเดียวไป
อืม
<laughs> ไม่ต้องคิดมากเชื่อไหมเตมันมันมันแบบว่าหนังน้อยกูก็เสียกูก็ทำใจเสียแล้วกูคนเดียว <laughs> ถือว่าความมันต่างกัน ก็ไม่ต้องเสียทั้งหมดอย่างน้อยอย่างสามคนเงี้ยเราก็สามคนพ่อแม่ลูกเราต้องเสียเองอยู่แล้วเขาก็รู้อยู่ว่า
อืมอืม
เขาอย่างมากเขาก็ช่วย อาจจะอาจจะเต็มใจช่วยทั้งหมดก็จริงแต่ว่าถามว่าเขาก็ช่วยพี่ก็คง อ่าเขาก็เขาก็เขาก็มองออกอ่ะอย่างงี้ว่ะ
คือมันก็ไม่ทั้งหมดเขาอาจจะอยากช่วยทั้งหมดเขาอาจจะอยากช่วยแต่ว่าสุดท้าย
ช่วยส่วนหนึ่งแหละเขาจะช่วยเราส่วนหนึ่งแหละอ่าแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ส่วนหนึ่งเขาช่วยอ่าแต่ว่าแต่สุดท้ายแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็
คือเขารู้อยู่เราอยู่แล้วไงอ่า
เราก็ยังไงเราก็ยังออกอ่ะเขาเขารู้ว่าไงเราก็ยังออก